สนามฟุตซอลแพนด้าสมุทรปราการ จัดการแข่งขันฟุตซอล ห้า คนรายการฟุตซอล ACK ก้ามปู U สิบหก ที่สนามฟุตซอลแพนด้าสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู หกสิบแปด ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ นายรณชัยมงคลสืบสกุลกรรมการบริหารสโมสรฟุตบอลแพนด้าจัดการแข่งขันฟุตซอล ห้า คนรายการฟุตซอล ACK ก้ามปู U สิบหก โดยมีโรงเรียนสโมสรและกลุ่มเยาวชนส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สามสิบ ทีม แบ่งออกเป็น สิบ สายสายละ สี่ ทีม สนามฟุตซอลแพนด้าสมุทรปราการมีนโยบายด้านการส่งเสริมกีฬาฟุตบอล โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนและเยาวชน มีโอกาสได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬา โครงการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลรายการต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนและเยาวชนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายในรูปแบบของเกมการแข่งขัน ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้การอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์และกฎกติกา ผู้เล่นต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎกติกาการแข่งขัน มีน้ำใจนักกีฬาส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในการเล่นกีฬาที่มีลักษณะเป็นทีมและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ดังนั้นฟุตซอลเป็นกีฬาที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เล่นมีระเบียบวินัยในตนเอง อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายให้แข็งแรง ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นระบบกล้ามเนื้อ ระบบการหายใจ ระบบขับถ่าย ระบบการไหลเวียนของโลหิตเป็นต้น
สวัสดีครับผม สนามฟุตซอลแพนด้านะครับ สมุทรปราการนะครับ วันนี้เราได้มีการจัดการแข่งขันนะครับ ฟุตซอล ACK ก้ามปูรุ่น สิบหก ปีนะครับ ซึ่งมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สามสิบ ทีม แต่ละทีมนั้นก็เป็นทีมชั้นนำนะครับ จากโรงเรียนดังๆ มาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ วัตถุประสงค์นะครับในการจัดการแข่งขันของเรานะครับ ก็เพื่อพัฒนาเยาวชนนะครับ ให้ได้หันมาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็พัฒนาฝีมือนะครับ เพื่อก้าวไปสู่อาชีพแล้วก็ทีมชาติ ทางฝ่ายจัดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์หลักของเรานะครับ ACK ก้ามปูนะครับค้าส่งอาหารทะเลนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกทีมที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ แล้วก็กองเชียร์นะครับที่มาตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับเพจฟุตซอลแพนด้าสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ เอ เอส เอฟ ซี Sport ทู ขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน